Honda City GN วัน นะครับ ถ้าไม่ใช่ตัว อาร์ เอส เนี่ยก็จะไม่มี tweeter ให้นะครับ ซึ่งลำโพง tweeter เนี่ยอยู่ซ้ายมือนะของราวจับตัวนี้นะฮะ ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยก็คือของ อาร์ เอส ที่มี จึงทำให้เราทำการเบิก part ของตัว อาร์ เอส มานะครับ เพื่อที่จะมา ติดตั้งนะครับ ก็อันนี้คลิปนี้จะมาสอนวิธีติดตั้งครับ ก็ลำดับแรกเลยคือเอาตัวลำโพงนะฮะใส่เข้าไปในตรง เบ้าจับ ซึ่งในเคสนี้นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเบ้าจับด้วย เนื่องจากเหตุผล เพราะว่าตัวของเดิมเนี่ยมันไม่มีเบ้ารูสำหรับลำโพงมาให้นะครับ วิธีการก็คือนำ ตัวลำโพงนะฮะซึ่งเป็นขนาดเล็ก เป็นลำโพงเสียงแหลมนะฮะ tweeter ก็เสียบเข้าไปนะฮะเขาจะมีลายของเขาให้นะครับ โดยลายจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็เสียบเสร็จปุ๊บ แล้วก็พลิกมาปุ๊บ เราจะได้ ตัวสายมาด้วยนะครับ ซึ่งสายเนี่ยจะเป็นการจ้ำระหว่างตัวลำโพงตัวใหญ่ที่อยู่ข้างล่างนะครับ เอาขึ้นมา กับ ลำโพง tweeter ที่อยู่ตรงมือจับข้างบนนะครับ เราจะเริ่มจากแผงแผงประตูนะฮะ ซึ่งแผงประตูเนี่ยงัดเริ่มต้นโดยการ งัดตรงส่วนของ ตัวสวิตช์เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะครับ โดยใช้ที่แงะช่วยนะฮะ เพื่อไม่ให้เจ็บมือนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงตัว สวิตช์กระจกไฟฟ้า โดยจะมีปลั๊กอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราดึงเสร็จปุ๊บก็จะมีสวิตช์แยกออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ สำหรับตรง แผงประตูนะครับ ก็จะมีน็อตยึดแนวเฉียงหนึ่งตัวเป็นน็อตสีเทาแบบ เกลียวหยาบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเอาออกตัวหนึ่งปุ๊บเราก็จะสามารถดึงต้องดึงจากชายล่างนะฮะดึงจากชายล่างของประตู ดึงแผงประตูออกมาได้เลย งัดออกมานะครับ ตรงนี้พยายามจะเอามือป้องแล้วก็กดตรงส่วนของด้ามจับเอาไว้ด้วย เพราะว่าน็อต มันจะมีน็อตยึดอย่างนี้อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ นะครับ แล้วก็ พอแกะมาเสร็จปุ๊บ ก็ จะเป็นแผงพลาสติก พยายามเช็คปุ๊กพลาสติกสีเขียวให้ดีนะครับว่าครบไหมนะครับ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมที่จะประกอบกับหรือเปล่านะฮะ ถ้าถ้าใกล้จะหลุดก็จับขยับมาหน่อย ลำโพงติดจากโรงงานนะครับ มีน็อตยึดหนึ่งตัว ดึงออกมาแบบนี้แล้วยกขึ้นนะฮะ ยกขึ้นปุ๊บเราก็จะได้เห็นปลั๊กนะครับ พอเห็นขนาดลำโพงก็เข้าใจเลยครับว่าทำไมเสียงมันแบน <laughs> นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดึงปลั๊กออกนะครับ เอามาจุกกับสายที่ ได้มาด้วยนะครับ ต้องมีชุดสายด้วยนะครับ หลังจากนั้นพอชุดสายติดเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินสายขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะไปรองรับ ทีนี้ตัวเบ้าเปิดเนี่ยก็ต้องทำการถอดน็อตออกสองตัวด้วยเหมือนกันนะครับ โดยถอดออกเสร็จปุ๊บเราจะเห็นสวิตช์พลาสติกนะฮะใช้วิธีการงัดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็งัด ตัวสายเคเบิลซึ่งเป็นสายของตัวที่ดึงเปิดประตูกับสายเคเบิลที่ใช้กลไกตัวล็อกประตูออกนะครับ วิธีการก็จะดึงอย่างนี้นะครับ วิธีการจะต่างกันนิดนึง โดยหัวหมุดเนี่ยจะเป็นของตัวเปิดประตู ส่วนตัวที่ไม่มีหัวหมุดเนี่ยจะเป็นของตัว ที่ล็อกประตูนะครับ ก็ใส่กลับนะครับ พอใส่กลับเสร็จปุ๊บเราก็จะกด พลาสติกล็อก แล้วก็ยึดน็อตสองตัวของมือที่เปิดประตูนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินปลั๊กนะครับ เดินปลั๊กเสียบเข้าไปทั้งลำโพง tweeter และลำโพงตัวใหญ่นะครับ จริงๆมันก็ไม่ใหญ่หรอก แล้วก็หลังจากนั้นดูเกลียวสองตัวนี้นะครับ ก็เอา ลงอย่างนี้นะครับ ก็จะกดลงนะครับ ก็จะสามารถล็อกได้ แล้วก็ยึดด้วยน็อตหนึ่งตัวอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำแผงประตูมาประกอบกับโดยดึงสายสวิตช์กระจกไฟฟ้าขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหามันไม่เจอนะฮะ วิธีการใส่คือใส่จากบนลงล่างนะครับ ตบจากข้างบน พยายามตบตรงข้างๆสวิตช์ตัวมือเปิดประตูก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ๆจากบนลงล่างลงมานะครับ หลังจากนั้นพอเราไล่จากบนลงล่างเสร็จปุ๊บนะครับ น็อตเกลียวหยาบสีเงินนะครับ ที่อยู่แฉงอยู่เฉียงนะครับ ก็ใส่กลับนะครับ แล้วก็นำตัวปลั๊ก ของสวิตช์กระจกไฟฟ้าเนี่ยเสียบกลับเข้าไป หลังจากนั้นก็วางเป็นแนวตรงครับ แล้วกดอย่างนี้ นะครับ ก็จะได้ เช็คให้แน่นอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นสวิตช์กระจก ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ จากของเดิมเป็นแบบที่ไม่มีลำโพงอยู่ตรง เบ้าจับนะครับ ตอนนี้ก็มีแล้ว คำถามคือแล้วใส่ประตูหน้าได้ไหม ตอนแรกๆผมซื้อมาเพื่อที่จะใส่ประตูหน้า แต่เขี้ยวตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ของตัวที่มีลำโพง อันนี้คือของตัวที่มีลำโพง จะยาวออกมากว่าของตัวที่ไม่มีลำโพงครับ แล้วจะมาชนกับตัวแผงประตูที่เราใส่ ซึ่งมันมีเดือย เอ่อ ที่มันมีตัวโครงยื่นออกมาแบบนั้น ทำให้ไม่สามารถใส่ประกบได้แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าหากว่าต้องการใส่ประตูหน้าจริงๆนะครับ ก็ต้องหาตะไบหรืออะไรมาเหลาโครงข้างในของแผงประตู หรือไม่ก็เหลายื่นๆของด้ามจับที่มันเลยออกมานะฮะ ถึงจะสามารถใส่แล้วไม่ไม่เผยออกมานะครับ ก็ตรงนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่เอาดีกว่า ผมก็เลย ใส่ไปแบบ ประตูด้านหลังก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็คงอาจจะหาลำโพง tweeter ที่อยู่ตรงหูกระจกหูช้างมาติดแทนนะฮะ ก็สำหรับรีวิวการใส่ก็มีเท่านี้ครับ ก็ถ้ามีตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ